กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ อากาศดีพี่น้อง ทางประเทศลาวก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวแล้ว ลมพัดต้นไม้หนาวแฮงวีวีแต่ยามกลางคืนก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาอั่น นี่ละย้อนอดีต การไฟไหม้หางเฟืองเนาะ อันเนี้ยเพราะว่าหางเฟืองกับบ่าวตาได้เฮ็ด แล้วเป็นอันเรียบร้อยแล้วหางที่สองหางแรกนั้นพ่อเฒ่าจุดเป็นอันเรียบร้อยพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าจุดใหม่ไว้แล้วหางที่สองก็ได้แล้วแล้วตอนนี้ก็สิไปอัปเดตหางเฟืองที่สองให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมกันข่าวนี้ก็โด่งดังไปไกลพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งนำกัน หางเฟืองใหม่พี่น้องเอ้ย หางเฟืองเก่าก็ไฟได้ ใหม่เป็นอันเรียบร้อยเปิดเกลี้ยงสิ้นอันนี้เป็นหางใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หางใหม่บ่าวตาได้เฮ็ดแล้วก็ขนเฟือง พอดีไปขอเฟืองนำเขาได้พี่น้องเอ้ยคันขอเฟืองบ่ได้นี่แม่นแล้วเลยพี่น้องปีนี้ งัวกับควายนี่ หมดสิทธิ์ที่จะได้กินเฟืองอันนี้ พอดีขอนำมัน เจ้าของโรงปั่นเพิ่นไปปั่นข้าวนำเพิ่นมื้อนั้นก็เห็นเฟืองเพิ่นหลาย ก็เลยขอแบ่งเพิ่น นี่ล่ะหางเฟือง ไปขอแบ่งเพิ่นมา เรียบร้อยพี่น้องอันนี้คือ อดีต ส่วนดำๆนี่คืออดีตพี่น้อง ส่วนตัวนี้คือปัจจุบัน ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย แล้วแล้ว บัดทีนี้หางเฟืองแล้วแล้วก็ สิได้ไปทาง ป่าได้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางป่า ขอบเขตป่า เบิ่งธรรมชาติพี่น้อง โอ้อากาศ อากาศทางประเทศลาวเริ่มเย็นลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่าวตะก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องที่ว่าอั่นบ่าวตะได้จ้าง ได้จ้างอั่นพ่อเฒ่า เพิ่นไปถางป่าพ่อเฒ่าอีกฝั่งพ่อเฒ่าทางอั่นน้าสาวของเมียดอกแต่บ่าวตะเอิ้นพ่อเฒ่าเนาะก็สิพาไปเบิ่งเพิ่นถางป่าว่าไปฮอดไสแล้วเพราะว่าบ่าวตะก็ มีเวลาอีกแต่มื้อนี้มื้อเดียวที่จะได้อยู่อั่น ทางฝั่งลาวประเทศลาวเพราะว่า มื้ออื่นบ่าวตะก็สิได้เริ่มเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อไปหาเงิน อยู่หม้องที่เคยอยู่เคยหาอีกพี่น้องเอ้ย พอมาบ้านแล้วก็หมดเงินหมดคำแล้วก็อยากกลับไปหาเงินหาคำคือเก่าพู้นล่ะพี่น้องหม้องเก่ามื้ออื่นบ่าวตะก็สิเดินทางออกจากบ้านนี่ก็ไปค้างอยู่ในเมืองอีกก็คืนหนึ่งเนาะ ค้างในเมืองอีกคืนหนึ่งพี่น้องแล้วก็คืนที่สองก็สิได้ก้าวไปสู่อั่น ประเทศไทยตอนนี้ก็สิพาไปเบิ่งพ่อเฒ่าถางป่าก่อน ตอนนี้บ่าวต๊ะก็ได้มาฮอดที่ดินที่ได้จ้างเขาเป็นอันทางล่ะพี่น้องบ่าวต๊ะได้มาฮอดแล้วเนาะก็เข้าประตูมาก็บ่าวต๊ะก็ได้มาเห็นหม้องเพิ่นถาง ถางซุมป่าไม้น้อยๆถางแปลนหมดแล้วก็เหลือแต่ไอ้ตัดต้นไม้ใหญ่แต่พวกนี้พี่น้องเอ้ย ต้นแต่พวกใหญ่ๆจั่งซี้ก็คือตัดให้มันล้มลงแล้วก็เผาพี่น้อง ยามเดือนสามเดือนสี่เขาก็จุด เป็นฤดูจูดสวนจูดไร่ของทางฝั่งลาวเขาจะจูดเป็นช่วงเป็นยามเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าจูดอยากจูดยามใดก็จูดบ่แม่นพี่น้อง ช่วงเดือนสาม เดือนสามค่อย เขาจะจูดไร่จูดสวนกันพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็คือหลักเขตเนาะ อันนี้ก็คือหลักเขต หลักเขตตัวนี้ก็จะยิงไปตามคันรั้วตัวนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ที่นี่ก็เป็นที่ของเมียเด้อพี่น้องเด้อมรดกของ ของเมีย ของน้า ของน้าเมียเพิ่น เพราะว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วก็พ่อเฒ่าทางพ่อเฒ่าทางนี้เป็นอ้ายญาติพี่น้องเขาก็แบ่งกันตัวนี้เพิ่นก็เลยยกให้ เป็น สมบัติของเมียของบ่าวต๊ะนี่ล่ะ ก็ บ่แม่นของสมสางดอกพี่น้องเอ้ยของเมียบ่าวต๊ะก็มาอยู่บ้านเมียเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องเพิ่นถาง นี่พี่น้อง ส่วนอันกอไผ่อันนี้ก็ว่าสิให้เพิ่นถางออกพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิถางได้หรือบ่เพราะว่าหนามมันหลายแรงเด้อ กอไผ่ตัวนี้นะหนามหลายหลายพี่น้องเอ้ย หึไผน้อเฮ็ดหยังน้อบาด อ๋อนก โอ้ กอไผ่กอนั้นก็ใหญ่แรงพี่น้องจักเพิ่นสิถางได้บ่ได้ เป็นได้ได้บ่ คือเสียงดังแอ้งซะเมื่อกี้นี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนมันของแม่เฒ่า สวนมันสำปะหลังแม่เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ ปลูกไว้ขายนะพี่น้องเพื่อเป็นได้เงินได้คำพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน ความตั้งใจของเพิ่นกับปีนี้เพิ่นว่าอยากให้ลูกเขยได้อยู่อัน ขุดมันซอยแต่ลูกเขยก็คือสิบ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิเดินทางมื้ออื่นนี้แล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดต ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันว่า ในที่หน้ามีหยังแหน่มีหยังแหน่ นี่ก็ฮัลโหลสบายดี <laughs> เป็นไง เมื่อยบ่ หืม เออ ถามเมื่อยบ่ปากเลยเนาะคือสิเมื่อยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ ใส่กอไผ่กอใดที่จะว่าเอาเอาบ่ไหวนะ ก
เอา
กอซุ่มนี่บ่
โอ้เขากอโทนผู้
อ๋อกอทำอิฐนะบ่
อืม
โอ้ คันคันซ้ำซุ่มนี่ไหวแม่นบ่นี่
เออ
อ๋อ แสดงว่ากอนั้นทึบแห้งเนาะ
เออก็กอนั้นก็กอนั้น
เออ
เอาบ่อยนะ
เออเออ คันซุ่มซ้ำนี่นั่น
เออก็เอาไปได้อยู่ก่อน
อ๋อ
เอาไป ถ้าชอบมึงทางแล้วมืออื่นบักมึงนี่แหละ
เอาละเฮ็ดเฮ็ดจำเฮ็ดได้หั่นละ
เออ
ตัวใดบ่ได้ก็ปะ
เออ
ตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เบิ่งคนนี่เบิ่งคนกับกอไม้นี่มันก็ไปกันคนละโยชน์แหละ
เออ
กอไม้ก็หลายหลายเนาะกอไผ่เนาะ
โย่ก่อไฟตะเหิงเรื่องเฮิงกว่า
อืม หลายปีแล้วกอไผ่
อืม ลึกอยู่รอนะ
ล่ำตายล่ำเกิดล่ำตายล่ำเกิดอยู่เพราะปานนั้น
โย่
คันตัดนี่ก็ไม้จำพวกแนวนี้ได้ตัดหมดแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออนี่เอามาเลย
คันบ่ตัดบ่เป็นเดินนะนี่เนาะ
โอ้บ่มีเลย
เออ
น้าไม่แดงนี่
เออ
น้าไม่แดง
แต่คันคันคันบ่ตัดก็คือไม้แดง ไม้แดงบ่ตัด คันบ่ตะบ่ทันได้กลับ
น้อย ลึกใหญ่
ประเทศไทยก่อนกะบ่ตะว่าสิมา ตัดเองเลยพี่น้องเอ้ย ความตั้งใจของบ่ตะก็คือถ้าบ่ทันได้กลับประเทศไทยก่อนกะสิมาตัดเองไม้พวกนี้นะแต่ว่ามัน มันเล็งแล้วพี่น้องมันใกล้เวลาเพื่อบ่ตาก็ต้องกลับไปหาเงินทางฝั่งไทย ไปรอบนี้อาจจะ กลับมาอีกรอบหน้าอาจจะ อยู่พี่น้องเอ้ยรอบนี้ไปอีกรอบนึงก่อนพี่น้องไปหาอีกไปสร้างเนื้อสร้างตัวอีกรอบกัน รอบหน้าอาจจะอยู่เพื่อจะสร้างสาที่ตรงนี้ให้มันเป็น ให้เป็นหน้าพี่น้อง รอบนี้ไปอีกรอบนึงกะ อาจจะบ่ดนพี่น้องเอ้ยกะแล้วแต่อยู่กับเหตุการณ์นะ เหตุการณ์มันมาไวกะได้มาไวเหตุการณ์มัน บ่ทันพอทรัพย์สินซักซ่ากะอาจจะช้าไปอีกนิดนึง กะนี่แหละพี่น้องกะซ้ำนี่แหละปลาที่จะพามาเบิ่งกับพี่น้องส่วนไม้ที่ตัดก็คือไม้ต้นไม้ที่น้อยๆซ้ำแข้งซ้ำขาแล้วก็ไม้ที่บ่มี ราคมราคาก็อาจจะได้ตัดถิ่มพี่น้อง ส่วนไม้ต้นต้นไม้แดงจังซี่ก็อาจจะบ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวนี้ใช้เป็นประโยชน์หลายแห้งไม้แดง เฮ็ดเป็นวงกบแล้วก็ เฮ็ดเป็นบานประตงประตูได้แต่ว่า แต่ว่าลำมันบ่ทันใหญ่เต็มที่พี่น้องเอ้ย มันมีอยู่ต้นใหญ่อยู่สองสามต้นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
มีต้นใหญ่อยู่สองสามต้นเนาะไม้แดงเนาะ
เอ๊ะ
ต้นนี้ก็
อืม ตัวนี้ก็ได้แหละผม
สิเป็นโกนซ้ำบ่จักได้ลำนี่
มีแล้ว
บ่มีบ่ อีกลำหนึ่งอยู่ติดกับฝั่งคลองฝั่งห้วยพุ่น ลำนั่นกะป้าเพิ่นขอไปเรียบร้อยแล้วป้าแหล่ขอไปละ
อืม
ขอไปจักเพิ่น
นี่ก็เพิ่งพอเนาะ
จักเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังแล้ว
เออ
ขอ
ได้เนาะ
ตามตามเว้ากันหันขอหันคันเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านหันให้
อืม
คันขอไปขายกะ อีกอย่างหนึ่งแหละ
อ่า
เออ
นั่นแหละ
เออ คันขอไปขายก็บ่อยากให้แล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ
ขอไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านกะ
เนี่ยเฮาเฮาจะตายของเฮา
เอาไป เออ
โอ้
<laughs>
โอ้ยน้ำคนละ ผมมืออะไร
เงินอำนาจเงินเนาะ
เออน้ำมันเงินนะเนี่ยนั้นนะ
<laughs> แนวนั้นแหละเพิ่นว่าอำนาจเงินนะพ่อเฒ่าว่า
เออ เออ
กันบ่มีเงินก็อยู่ลำบาก
อืม
สิ่งของแต่ละสิ่งของแต่ละมื้อตื่นมามื้อเช้าได้เสียเงินเลยนะพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ น้ำน้อย นั่นแน่ก็มองก็สอก็มองสอแลมสบายก็มองสอ
อ๋อเห็นแล้วบ่ โอ้กกนี่บ่มักม่วง
เออหน้าหันก็มองสอก็มองสอน่ะนะ
เอออันเพิ่นว่าหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่นั่นบ่
เอ อ
สิใหญ่ส่ำใด
เออ เออจังไหนที่ น้อยนั่นที่
โอ้หางหมดก็หลายแห้งว่ะ
โอ้ย ทำมันก็มุกน้อย
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิด คลิปไว้อยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ตามรับเบิ่งรับชมช่องของบ่าวต๊ะ จนจบในคลิปนี้เนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องสุขภาพเข้มแข็งหน้าหนาวนี่ก็รักษาสุขภาพในเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ทางฝั่งลาวก็หนาวส่วนทางนี้ก็รักษาสุขภาพคือกันนำกลางคืนก็นอนห่มผ้านวมผืนใหญ่ๆมันจังบ่หนาวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิล่ำลาพี่น้องไปซ้ำนี้ละพี่น้องไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปบ๊ายบาย